ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของการเดิน ซึ่งอำเภอลี้เองปีที่แล้วเราเดินแค่ระยะทางสามกิโลเมตรกว่าๆนะครับจากบ้านปางวัดบ้านปางไปแม่อีไฮนะครับแต่ปีนี้ ระยะทางทั้งหมดที่เราจะใช้เดินนะครับ ทั้งหมดสามสิบแปดกิโลเมตร รวมขึ้นรถอีกสิบหกกิโลเมตรนะครับรวมทั้งสิ้นห้าสิบกว่ากิโลเมตรในเฉพาะของอำเภอลี้เรานะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธาจะเดินตลอดทั้งสามวันนี้นะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับถ้าหากว่าไม่ไหวครับก็ขออนุโมทนา ส่งจิตส่งใจไปช่วยให้กับ ท่าน ที่เดินไหวนะครับ ก็ ท้ายนี้นะครับก็คงจะขออนุญาตเปิดกิจกรรมเดินเทศสันถี ตามรอยวิถีครูบาเจ้าศรีวิชัยจุดอำเภอลี้นะครับณบัดนี้ครับกราบนมัสการขอบพระคุณและก็ขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับเราได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ หลังจากที่ท่านนายอำเภอลีท่านผู้นำชุมชน นะครับท่านผู้นำท้องถิ่นนะท่านผู้นำชุมชนได้ถ่ายภาพเสร็จนะครับ